ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อนนี่เมนูเบาๆนะคะเพื่อนสลัดไก่นะคะเพื่อนนะ อาหารฝรั่งนะคะ สลัด chicken นะคะ This is a chicken salad นะคะเพื่อนนี่เนาะเรากินแบบเมนูสลัดง่ายๆนะคะเพื่อนเนาะมาเดิมมาค่ะ เพื่อนใครไม่มีอะไรกินนะคะเพื่อน กินไปคุยไปเพื่อน ฝนก็ตกนะคะเพื่อนฝนก็ตกนะ นี่นะคะ อืม แซ่บ นี่เป็นอาหารฝรั่งนะคะเพื่อน นี่ก็จะมีแบบอ่าเม็ดถั่วแล้วก็หมูแฮมนะคะเพื่อนเนาะ หมูแฮมแล้วก็ นี่ผักกาดสลัดนะคะเพื่อน อร่อย วันนี้ อ่า วันนี้ก็ แช่ข้าวเหนียวไว้อยู่นะคะเพื่อน มาข้าวเหนียวไว้พี่น้อง แช่ข้าวเหนียวแล้วก็หมักไก่ไว้นะคะ ไก่ ปีกไก่นะคะปีกไก่แล้วก็น่องไก่นะคะเพื่อนเนาะจะกินเย็นนี้นะคะเพื่อน อ่านไก่น่ะสิกินแรงนี้นะคะกับข้าวเหนียวแล้วก็ส้มตำนะคะ อืม แต่ตอนนี้กินสลัด รองท้องไปก่อนเพื่อนหิว เมนูนี่เมนูเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนนี่เนาะ กินไม่อ้วนนะแต่ว่า พี่ใบกินไม่อยู่ท้องพี่น้อง พี่ใบกินไม่อยู่ท้องกินแล้วก็หิว จำเป็นต้องกินข้าวเหนียวเพื่อน ก็เลยมาข้าวเหนียวไว้ นอนไม่หลับ เบิ่งได้ข้าวหลาย เพื่อน ดูแต่ข่าวดูแต่ข่าวดารา ดาราที่เสียชีวิตเพื่อนดูแต่ข่าวมากเพื่อนเครียด หน้าแดดออกอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแดดหกเดี๋ยวแดดออกนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้นะคะเพื่อนเนาะ กินไปคุยไปพี่น้องเครียดเครียดเด้เครียดดูข่าวแล้วเครียดเสียความรู้สึกนะอืม ยิ่งนานเข้ายิ่ง สืบสวนยิ่งเจอข้อพิรุธพี่น้องมีระดับ ผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศอีก ผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศมามี ส่วนเกี่ยวข้องอีกเออเพื่อน นายตำรวจหรือนายทหารชั้นผู้ใหญ่ไม่รู้แต่คนใหญ่ ในประเทศไทยอ่ะมามีส่วนร่วมอีก เบิ่งแล้วเครียด แต่ก็ดู <laughs> ดูแล้วเครียดแต่ก็ยังดูเพื่อน เราก็อยากจะเห็นความเป็นธรรมนะคะ ในบ้านเรานะคะในบ้านเมืองเราเราก็อยากจะเห็นความเป็นธรรมเหมือนกันเพื่อนไม่ใช่ว่า คุณเป็นระดับผู้ใหญ่แล้วกฎหมายจะแตะต้องคุณไม่ได้เนี่ยก็อยากจะเห็นว่าในเรื่องราวจริงๆนะ จะยุติคดีนี้ด้วยความเป็นธรรมได้หรือไม่นะคะ ถึงแม้ว่า เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ความที่เราเป็นคนไทยเหมือนกันนั้นเพื่อเราก็เลยอยากจะเห็นความจริงมันเปิดเผยนะคะ ว่า ไอ้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นด้วยการ เจตนา ทำให้มัน เป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันเป็นอุบัติเหตุเองนะคะเพื่อนเนาะ นี่ที่เราที่เราอยากจะรู้นะเพื่อน กินแซ่บกินนัว กินแซ่บกินนัว อร่อย อันนี้มื้อเที่ยงนั่นเพื่อนยังไม่ถึงมื้อเย็นนะ มันอ่ะ พอดี ข้าวเหนียวมันเพิ่งจะแช่ไปเพื่อน ข้าวข้าวเหนียวของพี่ใบนะแช่น้ำร้อนนั่นเพื่อน มาน้ำห้อนเด้อพี่น้องมาน้ำห้อน ชั่วโมงเดียวก็นึ่งได้นั่นเพื่อนเพราะว่า ไอ ไออยู่ต่างประเทศมันดีตรงที่ว่าก๊อกน้ำมันมีน้ำร้อนน้ำเย็นเพื่อนเราสามารถเลือกช้อยได้แต่การอยู่เมืองไทยเพื่อนถ้าจะจะแช่ใช้น้ำร้อนอะไรต้องมาต้มต้องมาอะไรมันลำบากเนาะเพื่อนก็เลย อยู่ต่างประเทศมันง่ายๆนะคะ แซ่บ ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรดีๆเราจะมาคุยกันนะคะเพื่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ